โอ้จริงๆอ่ะเราไม่เคยมีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์เลย เป็นคนชอบถ่ายทวิต <laughs> เป็นผู้หญิงขี้เสือก <laughs> ถ่ายทวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้การตามข่าวในทวิตมันยุ่งยากจังเลยทำไมถึงไม่มีคนเอาแบบมาสรุปให้มันแบบจบในสั้นๆบ้าง
ในการชุมนุมกันของกลุ่มราษฎร UK Fest 2022 ค่ะวันที่ 17 พฤศจิกายน
ไปๆมาๆก็เลยกลายเป็นการสรุปเรื่องราวแทนค่ะ อะไรที่ทำให้เรากล้าใช้หน้าเราในการเปิดหน้าพูดทำคอนเทนต์เนาะเอาจริงๆอ่ะเนมว่าไม่ว่าเราจะเปิดหน้าหรือเราจะปิดหน้า เราก็ล้วนโดนดราม่าได้ทั้งนั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag ค่ะ เนมค่ะ เป็นยูทูบเบอร์จากช่อง nailname Hashtag ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่จะมาทำ YouTube ก็เคยทำมาแบบโอ้มีตั้งแต่ GM เกมออนไลน์ เป็น Headhunter เป็น Admin Office เป็น AE Graphic Design ก่อนที่จะมาจบที่ YouTube โอ้จริงๆอ่ะเราไม่เคยมีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์เลย จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญที่เข้ามา เป็นคนชอบถ่ายทวิต <laughs> เป็นผู้หญิงขี้เสือก <laughs> ถ่ายทวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้การตามข่าวในทวิตมันยุ่งยากจังเลยทำไมถึงไม่มีคนเอาแบบมาสรุปให้มันแบบจบในสั้นๆบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าในทวิตอะคอมเมนต์มันตลกมากเลยนะ เราก็เลยเลือกหยิบคอมเมนต์มาอ่านก่อน ตอนแรกสรุปเหตุการณ์แบบนิดเดียว แล้วก็เป็นอ่านคอมเมนต์ตลกตลกสักส่วนใหญ่ แล้วหลังจากนั้นคนก็บอกว่าเออคอมเมนต์ตลกนะ แต่เขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันมายังไง เขาอยากรู้ อยากให้สรุปเรื่องราวแบบให้จริงจังกว่านี้ ไปๆมาๆก็เลยกลายเป็นการสรุปเรื่องราวแทนค่ะ เริ่มแรกเราต้องเลือกหัวข้อที่จะเอามาทำก่อน เก็บข้อมูลตอนแรกส่วนใหญ่จะมาจากทวิตเตอร์จากนั้นก็ค่อยมาดูว่าข้อมูลเนี่ยมันควรจะเรียบเรียงแบบไหน สุดท้ายก็คือดูว่าชุดข้อมูลที่เราทำเรามีช่องให้ใส่ความรู้เข้าไปตรงไหนบ้าง จากนั้นก็ถ่ายทำตัดต่อแล้วก็อัพขึ้น เนมเป็นคนทำตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ข่าวจำเป็นต้องเร็วไหมหรือว่าข่าวจำเป็นต้องครบไหม มันแล้วแต่คนดีกว่า ถ้าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันอยากรู้ก่อนใครเพื่อเอาไปแบบ chit chat กับเพื่อนอะไรเงี้ย การรู้ข่าวเร็วก็อาจจะดีกว่า แต่ข้อเสียของการรู้ข่าวเร็วเกินไปบางทีมันยังไม่ได้กลั่นกรองออกมา มันก็จะมีข่าวที่แบบจริงบ้างเท็จบ้าง อะไรที่ทำให้เรากล้าใช้หน้าเราในการเปิดหน้าพูดทำคอนเทนต์เนาะ มันอาจจะเริ่มมาจากแค่ว่าคลิปแรกของเนมเนมเปิดหน้า เพราะว่าเนมพูดกับเพื่อน เนมมีความรู้สึกเหมือนเนมทำให้เพื่อนดู เนมก็เลยเปิดหน้า เอาจริงๆอะเนมว่าไม่ว่าเราจะเปิดหน้าหรือเราจะปิดหน้า เราก็ล้วนโดนดราม่าได้ทั้งนั้น <laughs> การเปิดหน้ามันอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันต้องรับแรงปะทะเต็มๆอะแต่ถ้าปิดหน้าเนมว่ามันก็โดนอยู่ดี อาจจะเป็นประเด็นดราม่าที่เนมเคยเจอเองก็คือมีการเอาความเห็นของคนในทวิตมาอ่าน ซึ่งเจ้าของเขาอะไม่ได้อนุญาต หลังจากนั้นก็ต้องระวังตัวมากขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ระวังในการที่จะไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นด้วย
แล้วเราก็พร้อมที่จะขอโทษแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เพื่อให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น
อุปสรรคที่ยากต่อการเป็นยูทูบเบอร์ก็คือแพลตฟอร์ม สักวันหนึ่งเราอาจจะเอาชนะคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้เขาอ่านข่าวเก่งมากเลย เราอาจจะชนะเขาได้ในสักวัน แต่เราจะไม่มีวันชนะแพลตฟอร์มได้เลย อย่าง Twitter เนี่ยมันเป็นพื้นที่สาธารณะที่ค่อนข้างจะเป็น anonymous เหมือนทุกคนสามารถออกมาเป็นตัวเองได้ทั้งในทางที่ดีและในทางที่ไม่ดี ในทางที่ดีเท่าที่เนมเห็นชัดเจนเลยนะ ก็คืออย่างเช่นเรื่องการใช้พื้นที่ Twitter ในการรณรงค์ทางการเมือง มุม toxic เหรอ บางคนก็อาจจะมีการเอาเรื่องที่มันไม่จริงมาพูดใน Twitter แล้วแฮชแท็กนั้นก็ถูก retweet ไปไกลเรื่อยๆ มันก็ทำให้ข่าวที่มันไม่จริงมันถูกออกไปเรื่อยๆ ดราม่าที่เนมอินเป็นพิเศษเนาะ ดราม่าเรื่องคุณกาละแมกับอาหารเสริม ที่ตอนนั้นคุณกาละแมออกมาขายอาหารเสริมว่าแบบว่ากินอาหารเสริมของเขาแล้วสามารถดั้งโด่งขึ้นได้ ตาสองชั้นขึ้นมา เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ มันบ่ได้จริงๆ เราค่อนข้างจะโมโหอ่ะที่เขาใช้ความเป็นแบบดารามาหลอกขายของแฟนคลับอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะโมโหการศึกษาไทยที่ทำไมถึงไม่ทำให้คนอะรับรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็ยังเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่อีก สังคมไทยเป็นสังคมที่ให้ค่าให้แสงกับคนกลุ่มนี้ดาราเลิกกันเป็นอะไรที่ต้องดราม่าแน่ๆ แม้กระทั่งการเลิกกันเงียบๆ แต่สุดท้ายอ่ะคนก็ไปโยงดราม่ากันเองจนได้ จนเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเงี้ย ปกติในการทำงานพยายามจะวางตัวเป็นแค่คนที่นำข้อมูลมาส่ง เนมพยายามจะ เนมขีดเส้นใต้คำว่าพยายามจะนะ ไม่ใส่ความเห็นของตัวเองลงไปนะ เนมไม่ได้รู้สึกว่าเนมอยากใช้เสียงของเนมเพื่อแบบชี้นำใครว่าแบบมาเห็นด้วยกับฉันฝั่งนี้สิ หรือแบบอย่าไปเห็นด้วยกับมันนะ เนมเป็นคนที่ take ข้างการเมืองไปเลย แต่ว่าเนมไม่ได้รู้สึกว่าคนดูทุกคนน่ะต้อง take ข้างการเมืองตามเนมนะ สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคนเสพมากกว่าว่าเขาจะมีแนวคิดยังไง เขาผ่านประสบการณ์มาแบบไหน แล้วเขา happy ที่จะฟังสิ่งไหนค่ะเนมไม่ชอบการที่สื่อถูกควบคุม เนมรู้สึกว่าในประเทศที่มีประชาธิปไตยแบบเต็มที่สื่อควรจะมีอิสระในการนำเสนอข่าวแล้วถ้ามันไม่จริงเราก็จะมีกระบวนการการคัดสรรหรือการฟ้องร้องต่อไปว่าอันนี้ไม่จริงนะ แต่การที่ห้ามสื่อนำเสนอข่าวบางอย่าง โดยรัฐบาลมาชี้หน้าบอกว่าอันนี้ไม่จริง โดยที่เขาไม่มีหลักฐานมาพิสูจด้วยซ้ำมันไม่แฟร์กับคนในประเทศอะ ทิศทางช่องในอนาคตก็จะมีคลิปสั้นมาเยอะขึ้นอย่างเช่นใน TikTok ต่อจากนี้ก็จะมีไลฟ์ไว้คุยกับแฟนๆด้วยจะได้เข้าถึงแบบคนดูมากขึ้น การที่เนมใช้ความรู้ที่เนมมีสื่อสารออกไปในสังคม เนมค่อนข้างจะรู้สึกโอเคกับสิ่งที่เนมทำเนมรู้สึกว่าการที่ทำให้สังคมได้รับความรู้ความเข้าใจที่มันถูกต้องมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องกฎหมายหรือการเมืองเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสังคมได้ สังคมไหนก็ตามอ่ะมันจะไม่มีวันพัฒนาได้เลยถ้าคนในสังคมยังมีความรู้ไม่พอ แค่การที่เราจะก้าวไปเป็นประชาธิปไตยอ่ะความรู้ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญเลย ถ้าเรามีความรู้มากพอเราจะเข้าใจสิทธิ์ของเรา เราจะเข้าใจสิ่งที่เราควรจะได้รับ เราจะเข้าใจสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น อย่างน้อยการที่เนมทำคลิปแล้วทำให้การเมืองได้ใกล้ชิดกับคนมากขึ้น มันทำให้ประเทศเนี้ยค่อยๆคืบหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ามันมีคนดูนะ